สวัสดีครับวันนี้นายอำเภออุ้มผางนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมน้ำตกทีลอซูนะครับ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้มาดูนักท่องเที่ยวนะครับ มาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้มาเที่ยวกันหลายคนเลยครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ตอนนี้น้ำตกทีลอซูของเราเปิดแล้วนะครับ เชิญมาเที่ยว ที่น้ำตกทีลอซูอำเภออุ้มผางได้เลยครับ